โซเชียลช็อก แห่อาลัย หมอนะ เจ้าของเพจใกล้หมอฟัน เสียชีวิตหลังอยู่ ไอซียู นาน สอง เดือน โลกออนไลน์ได้มีการเปิดเผยข่าวเศร้าการเสียชีวิตของหมอนะ หรือทันตแพทย์กฤษณะ ทันตแพทย์ชื่อดังเจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก ใกล้หมอฟัน เพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับฟันและการดูแลฟัน และสุขภาพช่องปากผ่านโซเชียลมีเดีย จนเป็นที่รู้จักกันดีของชาวโซเชียลโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าโพสต์สุดท้ายเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของหมอนะ ได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ ที่ระบุว่าไม่สบายหนักมาหลายวันแล้ว หรือว่าเราติดโควิด ก่อนที่เจ้าตัวจะเข้ามาพร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าตนเองเป็นภูมิแพ้ทุกปี แต่ปีนี้รุนแรงกว่าปกติ โดยล่าสุดกลางดึกที่ผ่านมาของคืนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่เพื่อนของหมอนะได้เข้ามาคอมเมนต์แจ้งข่าวร้ายว่าเจ้าตัวเสียชีวิตลงแล้ว จากระบบทางเดินหายใจล้มเหลว ต้องรักษาตัวใน ไอซียู นานนับ สอง เดือน ไม่ใช่การเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดสำหรับประวัติหมอนะจบจากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รุ่นที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากนั้นเรียนต่อเฉพาะทางสาขาปริทันต์วุฒิบัตรที่ทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยลาออกหลังเรียนได้หนึ่งปี เนื่องจากปัญหาส่วนตัว และออกจากข้าราชการมาประจำโรงพยาบาลเอกชน และคลินิกในกรุงเทพจนถึงปัจจุบันระหว่างที่ทำงานยังได้ศึกษาระดับปริญญาโทนานาชาติทางด้านบริหารธุรกิจที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขาบางเขน จากนั้นได้สอบแข่งขันไปศึกษาต่อปริญญาโทอีกหนึ่งใบที่ประเทศฝรั่งเศส อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ